กลับมาอัปเดตข่าวสารดีๆทาง ไอ ที ในช่วงเย็นเวลา สิบแปดนาฬิกาสามสิบนาทีในข่าวสารดีๆทาง ไอ ที ครับ ช่วงเย็นแบบนี้หลายๆคนก็ work from home นะครับ บางคนก็เลิกงานเนาะ มารับฟังข่าวสารที่เราอัปเดตในทุกๆวันเกี่ยวกับแวดวง ไอ ที กันนะครับ เริ่มต้นที่ข่าวแรกเกี่ยวกับโทรศัพท์มือถือที่มีขายในร้านสะดวกซื้อ อันนี้เป็นรุ่นของ realme C สาม เอส ราคาพิเศษอยู่ที่ หนึ่งพันหกร้อยเก้าสิบ บาท ขายเฉพาะใน เซเว่น อีเลฟเว่น ทุกสาขา จุดเด่นของเขาคือแบตเตอรี่ให้มาถึง ห้าพัน มิลลิแอมป์และกล้องหลัง สาม ตัว เอ ไอ พร้อมกับติ่งทรงหยดน้ำขนาด หกจุดห้า นิ้ว ล่าสุด realme ได้มีการเปิดตัวโทรศัพท์มือถือสมาร์ทโฟนน้องใหม่ครับในรุ่นของ realme C สาม เอส ราคาปกติเนี่ยอยู่ที่ สามพันห้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท มาพร้อมกับหน้าจอติ่งทรงหยดน้ำขนาด หกจุดห้า นิ้วกล้องหลัง สาม ตัวแบตเตอรี่ ห้าพัน มิลลิแอมป์ realme C สาม เอส มาพร้อมกับโปรโมชั่นพิเศษครับ ลดราคาเหลือเพียงแค่ หนึ่งพันหกร้อยเก้าสิบ บาท และรับหูฟังฟรีด้วยมูลค่า สองร้อยเก้าสิบเก้า บาทครับ เมื่อร่วมต่อสัญญานะครับกับ TrueMove H เป็นรุ่นที่รองรับเฉพาะซิมการ์ดของ TrueMove H เท่านั้นด้วยนะ เมื่อสั่งซื้อแล้วก็สมัครแพ็กเกจต่อเดือน สี่ จี Plus Extra Fun Unlimited สี่ร้อยเก้าสิบเก้า บาทขึ้นไปนะครับ ระยะเวลา สิบห้า เดือน สามารถใช้งานอินเทอร์เน็ต สี่ จี หรือ สาม จี ด้วยความเร็วที่ เก้า กิก และโทรทุกเครือข่าย สองร้อย นาที ชมภาพยนตร์ฟุตบอลผ่าน True ไอ ดี ฟรีๆ หกสิบ กิก เล่นเกม อาร์ โอ วี ไม่เสียค่า Data นาน สิบสอง เดือนครับ และใช้งาน Wi-Fi ไม่จำกัดด้วย realme C สาม เอส นะครับ มาพร้อมกับราคาพิเศษ หนึ่งพันหกร้อยเก้าสิบ บาท จากทาง TrueMove S วางจำหน่ายแล้วนะครับ วันนี้เฉพาะร้าน เซเว่น อีเลฟเว่น เท่านั้น ถึง ห้าพัน สาขาครับ ใครที่สนใจก็สามารถไปจับจองได้แล้วนะ รุ่นนี้เนี่ยถ้าซื้อพร้อมกับโปรโมชั่นก็จะเป็นเครื่องที่มีการล็อกซิมนะครับ ใช้ได้เฉพาะซิมของ TrueMove S เท่านั้น อันนี้เป็นข้อมูลในเบื้องต้นก่อนที่จะตัดสินใจซื้อนะ
Realme C three Triple Camera Game Monster Realme Smartphone Dare to Leap.
มาต่อที่ข่าวที่ สอง ครับ vivo เอส หก ห้า จี มีโฉมใหม่และสีใหม่ของเขาก็คือ Streamer Secret นะครับ แล้วก็เตรียมวางขายในวันที่ สามสิบ เมษายนนี้ รุ่นนี้เนี่ยโดดเด่นด้วยหน้าจอ Super AMOLED ครับ ให้แรมมา แปด กิก กล้องหลัง สี่ ตัว สี่สิบแปด ล้านพิกเซล ในราคาหมื่นนิดๆเท่านั้น เมื่อวันที่ สามสิบเอ็ด มีนาคม vivo ได้มีการเปิดตัวโทรศัพท์มือถือ vivo เอส หก ห้า จี ให้เราได้เห็นกันอย่างเป็นทางการในประเทศจีน ฐานะสมาร์ทโฟน S Series รุ่นแรกที่รองรับ ห้า จี ครับ และมีสีหลายๆสีที่น่าสนใจมากๆ และสวยมากๆเลย แต่ล่าสุดนะครับในซีรีส์เดียวกันได้มีการเปิดสีใหม่ขึ้นมาครับ ที่ชื่อว่า Streamer Secret นั่นเอง vivo เอส หก ในสีใหม่ตัวนี้เนี่ยมีความดึงดูดในเรื่องของฝาหลังที่มีการไล่เฉดสีที่สวยงามออกน้ำเงินเข้มม่วงออกชมพูและไปทองได้ด้วย คือไปได้ในทุกสภาพแสงที่มีการตกกระทบของเขานั่นเอง vivo เอส หก ห้า จี ในสีใหม่ตัวนี้จะวางขายในประเทศจีนในวันที่ สามสิบ เมษายนนี้ ยังไม่ได้เปิดเผยราคาออกมานะครับ แต่เชื่อว่าราคาคงจะเป็นราคาปกติแหละ ถ้าเป็นรุ่น แรม แปด กิก หน่วยความจำ หนึ่งร้อยยี่สิบแปด จะอยู่ที่ประมาณ สองพันหกร้อยเก้าสิบแปด หยวนหรือประมาณ หนึ่งหมื่นสองพันสี่ร้อย บาท แต่ถ้าเป็นรุ่นที่สเปคมากขึ้น แรม แปด กิก หน่วยความจำ สองร้อยห้าสิบหก ราคาอยู่ที่ สองพันเก้าร้อยเก้าสิบแปด หยวนหรือประมาณ หนึ่งหมื่นสามพันเจ็ดร้อย บาทครับ vivo เอส หก ห้า จี นะครับ เป็นโทรศัพท์มือถือสมาร์ทโฟนที่โดดเด่นในเรื่องของสเปค หน้าจอก็น่าสนใจครับ ให้มาเป็น AMOLED ติ่งทรงหยดน้ำนะครับ หกจุดสี่สี่ นิ้ว Full เอช ดี Plus ในเรื่องของความคมชัด ชิปเซ็ตเป็น Exynos เก้าแปดศูนย์ ครับ ที่มาจาก Samsung ให้ RAM มา แปด กิก หน่วยความจำ หนึ่ง สองร้อยห้าสิบหก แบตเตอรี่ สี่พันห้าร้อย มิลลิแอมป์ชาร์จเร็ว สิบแปด วัตต์ Android สิบ เข้าท้ายด้วย Fun โอ เอส สิบ ที่สำคัญที่สุดคือสมาร์ทโฟนรุ่นนี้รองรับ ห้าจี แบบ Dual Mode ด้วย ด้านการถ่ายภาพนะครับ vivo เอส หก ห้า จี นะครับ มีชุดกล้องหลังมาถึง สี่ ตัวบนฐานวงกลมของเขา เลนส์หลัก สี่สิบแปด ล้าน ต่อมา Ultra Wide แปด ล้าน Macro สอง ล้าน Depth Sensor สอง ล้านครับ ส่วนกล้องหน้าให้มา หนึ่ง ตัว สามสิบสอง ล้านพิกเซล ก็ถือเป็นอีกรุ่นหนึ่งที่น่าสนใจ จัดราคามาอยู่ที่ประมาณหมื่นต้นๆเท่านั้นนะครับ และถ้าหากรุ่นนี้จะนำเข้ามาขายในไทยเมื่อไหร่ไว้เรามาอัปเดตให้ทราบกันอีกครั้งหนึ่งครับ และทั้งหมดนี้คือข่าวสารที่เรานำมาอัปเดตกันในช่วงเย็นวันนี้ ก่อนจากกันไปอย่าลืมกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้กันนะ กด Subscribe เพื่อตามข่าวสารดีๆรีวิวดีๆและคอนเทนต์เราต่อไปนะครับ ช่องของเรามี Facebook Fanpage และผมทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปนี้ อย่าลืมเข้าไปกดไลค์กันด้วยนะสำหรับคลิปนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนกลับมาอัปเดตข่าวสารดีๆแบบนี้ได้ใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ บ๊ายบาย